สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวัน เช้าวันใหม่ก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาก็สวัสดีกันโลดเนาะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ได้ดอกไม้มงคลมาฝากพี่น้องคือเก่านะคะ ปีนี้ปี หกเจ็ดนะคะเพื่อนๆ ปีหกเจ็ด มีดอกว่านนางคุ้มนะคะ ว่านนางคุ้มหรือดอกหว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน หรือบางคนเพิ่นก็จะเอิ้นว่านนางกวักนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าว่านนางกวัก ว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเพิ่นว่านะคะ เพิ่นจะเป็น เป็นว่านตระกูลหัวนะคะ อยู่ในตระกูลของนางกวักนะคะเพื่อนๆ ดูดอกเขาค่ะ ดอกขาวๆบริสุทธิ์ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะเพื่อนๆ มีกลิ่นหอมด้วย ดูค่ะ สวยงามมาก ตัวนี้เพิ่นก็ยังบานบ่ทันเต็มที่นะคะ ยังบานบ่ทันเต็มที่ปานใด อยู่นี่เพิ่นก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ กระถางนะคะพี่น้อง มีอยู่ประมาณ สามสี่ กระถางนะคะ ดูค่ะดูสวย สวยงามมาก เพิ่นมีหลายช่อด้วยนะคะ มีหลายช่อด้วย ที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ก็คือมีเป็นสองกระถางนะคะ ที่ถ่ายให้เบิ่ง ส่วนอีกกระถางหนึ่งก็จะอยู่ข้างกำแพงข้างหน้านะคะ ตัวนี้จะก็จะอยู่ในใต้ร่มชมพู่ ก็ออกดอกสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย นี่คือดอกหว่านนางคุ้มนะคะ ทุกปีมันก็ออกคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็จะออกบ่หลายปานนี้นะคะพี่น้อง วันนี้จะมีไม้มงคลมาฝากนะคะเพื่อนๆ ดู เขากำลังแตกยอด กำลังออกดอกแล้วก็แตกยอด แตกใบสวยมากค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ ว่านนางคุ้มปลูกไว้เฮ็ดหยังเพิ่นว่าปลูกไว้ ปลูกไว้เป็นไม้ประดับนะคะ เพิ่นจะปกปักรักษาคุ้มครองภัย ภัยภยันตรายใดๆทั้งปวงนะคะพี่น้อง มาเบิ่งตอนเพิ่นบานเต็มที่บ้าง จะว่าเต็มที่ก็ยังไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ จะว่าเต็มที่ก็ยังไม่ใช่ก็คือบาน บานออกมา บานแห้งกว่ากว่าตัวเก่านะคะ จะสวยมาก เขาจะสวยมากค่ะเพื่อนๆ ดอกเขาจะเป็นสีขาวบริสุทธิ์ มีอยู่สี่ สี่ช่อห้าช่อนะคะ มีอยู่ห้าช่อ เพิ่นจะออกดอกให้เบิ่งได้ปีละเทื่อนะคะ เขาจะออกดอกให้ได้ชมปีละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆ พอถึงหน้าแล้งใบเขาก็จะยุบ หัวเขาจะอยู่ใต้ ใต้ดิน พอ พอถึงหลังสงกรานต์นะคะ หลังสงกรานต์คือประมาณเดือนห้า เดือนห้าหรือเดือนหกนะคะ เพิ่นก็จะเริ่มแตกใบขึ้นมาใหม่นะคะ เริ่มแตกใบขึ้นมาว่านทุกชนิด บ่ว่าจะเป็นว่านนางคุ้มหรือนางกวักต่างๆ หรือจะเป็นเปราะนะคะ เปราะหอม หรือบ้านเราก็เอิ้นว่านหอมนะคะ ว่านนางคุ้ม ว่านนกขุม ทุกอย่างเพิ่นจะ ฮอดยามแล้งมาเพิ่นก็จะใบเพิ่นก็จะยุบลงนะคะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็จะพักอยู่ใต้ดินนะคะ เพิ่นจะพักหัว พักหัว พักใบเพิ่น เพิ่นก็จะรอเวลาที่ ที่เพิ่นจะกลับออกมางอกงามอีกรอบหนึ่งของปีใหม่นะคะ หลังปีใหม่ ปีใหม่ไทยนะคะ คือหลังสงกรานต์เขาจะเริ่มแตกใบ หรือถ้าเขาได้รับฝนนะคะ ได้รับฝน ได้รับอากาศเย็นชุ่มชื้นขึ้นมา เพิ่นก็จะแตกใบออกมางอกงามอีกรอบนะคะพี่น้อง นี่มาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้ก็คือชมนาถนะคะ
หอมกลิ่นชมนาท
ตัวนี้เป็นชมนาถ ดอกชมนาถ มันจะมีกลิ่นหอมคือกันกับใบเตย
นี่คือดอกชมนาทพี่น้องจ๋า
กลิ่นหอมตอนเย็นๆนะคะ
สวย
วันยามมื้อแลงแดดอ่อนๆนะคะพี่น้อง จะมีกลิ่นหอม หอมตลบอบอวน หอมกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนใบเตย
หอมมาก หอมคือกันกับใบเตย
ชมนาถเป็นดอกไม้โบราณนะคะ เป็นดอกไม้โบราณที่คนไทยเพิ่นจะเอามาปลูกไว้ ปลูกไว้เพื่อที่จะเก็บดอกเพิ่นไปอบ อบใส่ขนมนะคะ อบใส่ขนมไทยเขาจะมีกลิ่นหอมเหมือนใบเตย เป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ใส่กลิ่นหอมของเพิ่นเข้าไปอบใส่ขนม ทำให้กลิ่นของขนมนั้นน่ากินนะคะเพื่อนๆ น่ารับประทานนะคะ ชมนาถเป็นไม้เถานะคะพี่น้อง เป็นไม้ในตระกูลเถา เพิ่นจะออกดอกคือกันกับ คือกันกับดอกพวงครามนะคะ แต่พวงครามเขาจะเป็นช่อยาวลง ชมนาถนี่เขาจะเป็นช่อเหมือนกันกับ เหมือนกันกับอะไรนะ ดอกอะไรนะ ดอกจิกเหรอ เออ ใช่จะเป็นช่อเหมือนกันกับดอกจิก ดอกหรือดอกสลิดนะคะ แต่ชมนาถเขาจะมีกลิ่นหอม เขาเป็นดอกสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอม อือฮึ ทราบแล้วค่ะ ขอบคุณที่เตือน ชมนาถนี่ขยายพันธุ์โดยการปักชำ หรือขยายพันธุ์โดยการ เอ่อ ขุดเอากิ่งที่เพิ่นแตกรากได้เอาไปปลูกนะคะ หรือการตอนก็ได้นะคะ มาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้ก็เป็นว่านสีทิศสีแดง ว่านสีทิศสีแดง สีแดงสดใส นี่ก็น้อยคนที่ปลูกที่จะเป็นดอกนะคะ นี่ สวย ปลูกเพิ่นก็จะบ่ค่อยออกดอกปานใดนะคะปีนี้ สวยมาก บานพร้อมกันเลยทั้งสี่ดอกเลยค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ สวยงามมาก แต่รู้สึกว่าเพิ่นจะมีเม็ดอยู่มั้ง เพิ่นจะเป็นเม็ดนะคะ เป็น เป็นเม็ด รู้สึกว่าเพิ่นจะมีเม็ดนะคะ ว่านสี่ทิศสีแดงนี่ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด หรือ หรือ หรือเพิ่นจะแยกหัว บางคนเพิ่นจะเอาไปผ่านะคะ เอาไปผ่าแล้วก็ชำ แต่เราไม่เก่งขนาดนั้น เราก็ปลูกแล้วก็ ต้องรอให้เขาแตกหัวออกมาแล้วเราก็แยกออกนะคะ ส่วนเป็นใบใหญ่ๆที่มองเห็นก็คือเป็นสีชมพูนะคะเพื่อนๆ สีชมพู เป็นว่านสีทิศเหมือนกันแต่เป็นสีชมพู คลิปนี้ก็มีไม้มงคลมาฝากนะคะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ